จ้า สวัสดีเอฟซีทุกคนจ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยรัฐบาลไทยจ้า งวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาเนาะค่ะ เมษาพฤษภา ย่าก็สิมาให้แนวทางจ้ะ งวดหว่างหนึ่งย่าปล่อยไปที่ 18 มันก็ออก 19 มันก็พลาดไป แต่มื้อนี้ย่าก็สิเอามาปล่อยแนวทางให้เอฟซีทุกคนที่ติดตามคลิปของย่าที่ย่าออกดอกไม้สวรรค์ทุกงวดทุกงวดจ้ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสที่มาทำพิธีให้ลูกเพิ่นอยู่ทางชัยภูมิ เพิ่นสิสมัครผู้ใหญ่ ก็ขอให้เพิ่นได้ ย่าก็ทำพิธีให้เพิ่นสอบให้ผ่าน ก็ขอให้เอฟซีทุกคน ก็จงติดตามคลิปของย่ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิได้ชี้แนะแนวทางให้ลูกให้หลานทุกคน ให้รับทราบรับรู้ว่าย่าสิได้ปล่อยดอกไม้สวรรค์จ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ คือเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 จ้ะ จ้า บัดนี้ย่าก็สิให้เบิ่งเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เนาะค่ะ ชัดเจนบ่หรือบ่ชัด จ้า สามโตย่าปล่อยไปที่ 907 แล้วก็ 407 อันนี้ตัวเด่นสองคุ้มสองคานเนาะค่ะ ตัวรองตัวกันก็คือ 4 45 457 บ่ค่ะ ทีนี้เลขสองโตย่าตัดให้ก็คือตัวเด่นตัวเด็ด เด่นไปที่ 07 40 แล้วก็ 57 ตัวรองตัวกันก็คือ 47 45 90 เด้อค่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนให้คิดพิจารณา ถ้าชอบก็จัด ถ้าบ่มักก็ผ่านไป ก็ขอให้จุดจัดผาดบึ้มเนาะค่ะ ถ้ามักแล้วก็อย่าลืมเด้อ สามโต โตที่ย่าคัดให้ก็คือ ย่าชอบก็คือ 907 จ้ะ 907 907 กับ 407 เด้อค่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนได้แคปหน้าจอไว้แล้วก็ขอให้เขียน บางคนก็แคปบ่ทันก็เขียนเอาค่ะ เอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อ รัฐบาลไทยงวดสิมา ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ให้ร่ำให้รวยทุกๆ คนค่ะ ให้โชคดีมีหมาน ถึงหน้าถึงตากัน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจเจ้าของคิด คิดอยากได้ปัจจุปัจจัยก็ขอให้หลั่งไหลเข้ามา ให้มีแต่ทุนคุณทรัพย์ ให้ได้มาจุนเจือครอบครัว ซื้อบนก็ให้ได้บน ซื้อล่างก็ขอให้มันได้ล่างจ้ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคน จงประสบแต่ความโชคดี ให้มีแต่ความสุข ความเจริญไปภาคหน้า บ่ให้เจ็บ บ่ให้จน สุขภาพแข็งแรง ถึงหน้าถึงตากันจ้ะ ขอให้โชคดีเด้อ งวดนี้ก็ขอให้รวยรวยทั้งทั่วประเทศไทยจ้ะ จ้ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนก็ขอให้โชคให้หมานทุกคนเด้อค่ะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมพรสมหวัง ย่าก็ขออวยพรให้ลูกให้หลาน จงประสบแต่ความโชคดีมั่งคั่งในชีวิตของเจ้าของ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ บ่พอสิมีก็ขอให้มี บ่พอสิได้ก็ขอให้ได้ ก็ขอให้โชคดี มีความสุขความเจริญ ได้ไปแล้วก็ขอให้ทำบุญอุทิศกุศลให้เจ้าของหลายๆ ภายภาคหน้าเฮาสิได้อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ไปทางใดก็มีแต่มั่งคั่งในชีวิตของเจ้าของ มีแต่ร่ำให้รวย ย่าก็ขอถือว่าไลฟ์สดก็ขอจบเพียงแค่นี้ ก็ขอให้มั่งมีสีสุข ทั่วหน้าถึงตาทั่วประเทศไทย ลูกหลานอยู่สารทิศแห่งหนใด ก็ขอให้ปู่ย่าตายาย ขอให้ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ที่ประดิษฐานให้ย่าอยู่ในจุดนี้ ก็ขอให้ย่าจงอยู่ดีมีสุขเช่นกัน ก็ขอให้ลูกหลานจงประสบแต่โชคดีเด้อจ้า สาธุ สาธุจ้า